สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ โต้วาเทย
โต้วาเท ย
ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วกับเดือนปีใหม่ปีนี้ปีอะไรคะ
ใช่ ปีมะเสง
ไม่ใช่ปีอะไรปี
ปีม้า
ปีม้า
เออปีม้าภาษาจีนเขาเรียกปีอะไร
ปีอะไรปีม้าเป็นภาษาจีนอะที่มึงเรียนที่มึงวันนั้นมึงพูดอยู่พูดว่าอะไรนะ
เออ
วันไหนวันไหน
ผ่านมาแล้วเดือนหนึ่งเป็นไงบ้างวันไหว้ครูไปไหนมา
ค่ะ
วันไหว้ครูก็ไปครอบครู
โอ้ยใช่
ไปครอบครูเราไปโดนขึ้นครูด้วยป่ะ
ใช่
เอาไปขึ้นครู
อันนี้เป็นทรงเสียนบ๊อบมาเล่
อ่ะแล้วไปใหญ่แล้วปีใหม่ไปไหนมา
เออไปไหนไปไหนมาแม่
เอองานวันเด็กมึงไปไหนมา
ก็ไปเลี้ยงเด็กไง
เออเลี้ยงเด็ก
ไอ้น้องหนุ่มไปทำอะไรมา
ปีใหม่อยู่บ้านค่ะอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนหนูหนูปีกวิเวก
บ้านที่ไทยหรือที่อุบล
ที่ไทยที่ไทย
ที่ไทยหรือที่อุบล
วันนี้แขกรับเชิญของเราเห็นหน้าปกไปแล้วนะคะดอลลี่อายเขาเป็นไง
ใช่ เข้าแข็ง
ถูกต้อง
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดล้างปุ๊บก็เหมือนปกตินี่แหละ
เออ
จริงป่ะ
ไม่จริงไม่จริง เหมือนหนอนแมงวันฟักตัวอยู่
เว้ย
อุ้ย
พูดดีๆอีแก่
โอ้ยได้ยินแต่เสียง
เออ
มาด่าตรงนี้มาด่าตรงนี้
เออ มาได้นะขอต้อนรับนะคะน้องแพรขวัญ
แพ้ควา นเอออ่ะไฟเลยอ่ะไฟไฟหน่อยอ่ะมา
เอ อเอาไปหน่อย มึงมีตำแหน่งอะไรบ้างอีแพรขวัญ
เออ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็น Miss Teen Thailand มาก่อนค่ะ
เออ
ประกวดเวทีเดียวกับใครตอนนั้นอะ
เชียร์ที่คำพรค่ะ
โคตรแก่เลยดอก
ใช่ค่ะ
เราได้ตำแหน่งป่ะ
ได้ค่ะ ลองสองจ้า
เออลองสอง
อ่ะแล้วมึงเจอคนนี้ป่ะมิทีนเหมือนกัน
กูเป็น Miss Earth
มิเดิน
เออเขาเออเขา
earthquake earthquake
เออ เจอป่ะเจอเขาป่ะ
ไม่เจอค่ะ ไม่เจอเพราะหนูเป็นชะนีจริงไง
ไม่เจอ อ๋ออันเนี้ย
จะเป็นจริงแรงนะ
จริงแรง
วันนี้นะคะหัวข้อของเรานะคะแฟนแบบไหนถูกใจเรามากกว่าระหว่างสายเปย์หรือหารเท่าถ้าพร้อมแล้วหลับตานิดนึงเออหลับตานิดนึง
อ่ะหลับ ปีใหม่แล้วนะหลับตาสิ
หลับตาหน่อย
หลับอยู่หลับใน
โอเคใครเลือกแฟนสายเปย์ก้าวมาค่ะ หารเท่า
หนูหันเท่า
แล้วเมื่อกี้มึงไม่ก้าวออกไปล่ะ
ถ้ากูก้าวอีกมึงแข่งกับใคร
ไม่ใช่ก็ตอนแรกบอกสายเปย์
อ่ะกูอ่ะไปอ่ะอ่ะสิ
เออเอา
มึงแก้ปัญหานี้ยังไงอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยทำไมทุกคนเอาหารเท่าหมดเลยอ่ะ
อ่ะกูเปย์ไงกูถึงเอาเปย์ไง
เอาเปย์เปย์เอาเปย์คนเดียวนะเปย์คนเดียว
เปเปคนหนึ่งอ่ะเป
ได้หรอ
เอาเปย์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 เป็นเพื่อนเปย์เป็นเพื่อน
เปเปเป อ่ะอ่ะมา
เปด้วยเปด้วยมา
อ่ะ วันนี้สนุกแน่
เซ็ตสวยมันหารเท่าอยู่แล้วเซ็ตสวยหารเท่าไอ้พวกแบบไม่สวยมันชอบ
แบบผิดมาผิด เออเซ็ตสวยหารเท่า
คาดหวังไง
เออ
อ๋อ
โมไม่ได้คาดหวังแฟนกูเปย์กูทั้งชีวิตมึงก็ทำงานไปเหอะ
เอาละค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มโต้กันนะคะอยากฟังประสบการณ์ของทางสองฝั่งแบบสั้นๆนิดนึงนะคะอยากฟังของฝั่งสายที่หารเท่าก่อน
หนูรู้สึกว่าเวลาเราไปกินอะไรอย่างนี้เราต้องหารเท่าเพราะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเราเลี้ยงตลอดอย่างเงี้ยวันหนึ่งเราไม่เลี้ยงมันจะมีปัญหาตามมาเราเลี้ยงได้ในเนื่องวันเกิดสอบติดได้งานใหม่อะไรอย่างเงี้
เอออันนี้ในมุมฐานะผู้ชาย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 ไง
ย
เออ
ใช่ไหม
เออเออเออ
ใช่ไหม
ใช่ป่ะเพราะมันเป็นแฟนเออ
เข้าใจไหม ใช
เขาหมายถึงแฟ่ น
เขาหมายถึงแฟนแต่ว่าอันนี้ในมุมฐานะ
อันนี้เป็นเอ่อ
เออผู้ชา
ผู้ชา
อ่
ย
ยที่เป็นเออ
า
ในมุมฐานะผู้หญิงแบบเราเรารู้สึกว่าแชร์ได้นี่เราก็สมรสเท่าเทียมอะไรทุกอย่างมันก็เท่าเทียมเราก็สามารถหารได้
ผู้หญิงเออ ใช่ ถูก
อ่ะเรื่องวิกแชร์แชร์ได้ไหม
ถูก
แชร์แชร์ได้
ใช่พี่แชร์ไหม
วันนี้อยากเป็นโกมิน
แค่พีแชร์ได้เสื้อผ้าแชร์ได้
จริงไหมเนี่ย
ก็แน่นอนค่ะมีผัวตีนเท่ากันเนาะฉันตีนสามเก้าค่ะผัวสามเก้าเหมือนกันจ้ะ
ตีนใหญ่มากกูสามหกครึ่งเอง
แล้วเราเคยมีประสบการณ์คือแฟนสายเปย์คือถ้าสมมติว่าเขาเคยเปย์เราอะวันนี้เขาซื้อของมาให้เราพรุ่งนี้เขาตบหน้าเราได้เลยนะ นั่นหมายความว่าเขาอะมีสิทธิ์กับร่างกายเราแต่ถ้าเรามีของเองเรามีเงินมีอะไรเอ้าชีวิตฉันค่ะฉันดูแลตัวเองฉันได้
คือเราโดนมาแล้ว
เราโดนมาแล้ว
อ๋อ
สายเปย์คือไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไปค่ะ
เออนะอ่ะฝั่งนี้มั่ง
ต้องยอมรับเลยว่า partner หรือว่า boyfriend ทุกคนที่ที่เคยคือเป็นสายเปย์ทั้งหมดเขาเขา
เออ ซื้ออะไรมาให้คุณบ้างที่คุณรู้สึกว่าโอ้คุณไม่ต้องลองขอเลย
ก็มีเกาดักหนูภูโอ่ง แล้วก็ข้องดักปลาที่เขาเคยซื้อให้
แล้วจริงหรือเปล่าที่ทางฝั่งนี้เขาบอกว่าคุณอาจจะโดนตบได้
อ๋อไม่ค่ะอันนั้นมันเป็นความบุคคลมากกว่าแต่ละบุคคลเขาก็จะไม่ได้เขาอาจจะไปคบนักเลงหัวไม้อะไรก็ได้แต่ของฉันคือจะเป็นระดับ elite ระดับผู้บริหารหรือว่า
มีนักการเมืองนี่จริงไหม
จริงค่ะ
มีนักการเมืองท้องถิ่นเป็นอบต
จริง ด้วย
อบจ
ด้วย
อสม
ด้วย
เฮ้ยคุณเอาหมดเลยเหรอ
ก็บานบานหมดแล้ว
รู้สึกว่าใช้ชีวิตสบายดีค่ะ ไม่ต้องแบบเหมือนพรุ่งนี้จะฉันจะต้องทำอะไรเพื่อหาเงิน ถ้ามีแฟนปุ๊บนะเราก็อยู่ได้ไม่มีอด
ข้อดีของการสายไปมีแฟนเป็นสายเปย์มีอะไรบ้างไปค่ะ
คือถ้าจะหากมองว่ามีแฟนสายเปย์เนี่ย
ค่ะ
ดิฉันมองได้หลายประเด็นเขาไม่ได้เปย์แค่ในเรื่องเงินอย่างเดียวเราเขาสามารถเปย์ในเรื่องของฐานะทางสังคมการศึกษาหน้าที่การงานดิฉันถือว่าสิ่งที่เขา
ใช่
give ให้กับดิฉันเนี่ยดิฉันถือว่ามันเป็นการเปย์ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่คือเขาส่งคุณเรียนปออะไรคะ
ปสามปสาม
แล้วมึงไม่ส่งให้เรียนจบปริญญาตรีวะ
คือเปย์ตั้งแต่เด็กแล้วก็ให้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการ manage ในสิ่งที่เขาเปย์ให้เรา
ซึ่งคุณเทิร์นอะไรให้เขามั่ง
ก็ร่างกายของดิฉันที่สวยงาม แล้วก็
คือเรือนล่าง
ทัศนคติที่ดีการบริการแล้วก็การทำหน้าที่ในฐานะ
อ๋อ
girlfriend you know
เออ เขาเปย์เรามากๆเนี่ยสิ่งแรกที่เวลาเปิดประตูรถมาเสร็จปุ๊บเขาต้องเราต้องเตรียมอะไรเขามั่ง
เห่าเห่าเห่า
เห่าก่อนหนึ่งปึ้งเห่าต้อนรับ
อันนี้ยังเป็นแฟนอยู่เนาะ
อ้าวเราเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ
อ๋อเพราะว่าเขาเปย์
เห็นไหมมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
จริงๆมันไม่ใช่ข้อแลกเปลี่ยนนะคะน้องชื่ออะไรนะแพร
ลองตา
แพรอะไรนะแพรอะไรนะ
ดีแพร
แพรขวัญค่ะ
อ๋อแพรขวัญอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำให้เขาไงอยากได้อะไรก็คือได้หมดค่ะทุกอย่าง
คือผู้ชายที่เขาเงินเหลือจนมาเปย์เราได้เนี่ยคือเขาว่าอาจจะพิชิตดอกฟ้าแบบเราไม่ได้สิ่งเดียวที่เขาว่าจะทำให้ได้ก็คือเขาต้องเปย์เรา
แล้วถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งเขาเลิกกันล่ะของเป็นของใคร
ของเป็นของเราสิคะเพราะว่าเราก็ต้องศึกษากฎหมายด้วยว่าเป็นการให้ด้วยเสน่หามาตราอะไร
แล้วคุณจริงหรือเปล่าคุณใช้ทนายใครอยู่ตอนนี้
ทนายสีตางแล้วฉันไปรอใต้ถุนศาล
รอที่ไหนนะ
ใต้ถุนศาล ให้มา
เอาไปทำอะไรบ้างสมมติเขาให้เงินเดือนเราเดือนละประมาณสี่แสน
เราต้องแบ่งครึ่งหนึ่งเอาไว้แบบเก็บเป็นเงินเก็บเงินออมค่ะแล้วก็ไปเล่นหุ้น
ค่ะ อ่ะสองแสนเก็บโอเค เล่นหุ้นมีหุ้นอะไรมั้งคะ
แล้วก็มีเทรดทอง
เทรดทอง
แล้วก็มีทำอสิงหาอสิงหาอสิงหา
อสังหา
อสิงหาริมทรัพย์
อ่ะก็คือคุณมีลงทุนการทำแบบว่าบ้านแบบว่านู่นนี่นั่นด้วยมีบ้านเช่าไหม
คือจะเป็นแบบซื้อตึก
ซื้อตึกมาทำอะไรคะ
ทุบทุบทุบ
ทุบเล่น
ฝั่งนี้กันบ้างค่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราเคยมีประสบการณ์แล้วสำหรับมีแฟนสายเปย์แล้วเรารู้สึกเราเกรงใจเพราะว่าเราก็เป็นคนทำงานเนาะการได้มาด้วยเงินตราของเราเนี่ยมันก็หยาดเหงื่อแรงงานของแต่ละคนมันก็เหนื่อยทั้งหมดนะคะ
ค่ะ ถูกค่ะพี่
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราไปกินข้าวหรือใช้ชีวิตร่วมกันเราสามารถหารได้โดยไม่ติดอะไรเลยด้วย
อืม
เขาพาไปกินอะไรแพงๆมื้อละประมาณห้าหมื่นหารคนเท่าไหร่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
<laughs> แล้วคุณโอเคไหม
โอเคนะคะ
เอาจริงๆถ้าไม่โอเคก็ไม่ต้องไปตั้งแต่แรก
เราต้องเราต้องรู้อยู่แล้ว ใช่
อ่ะของคุณหารเท่าคุณมีอะไรแบบคุณรู้สึกว่าไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณใครมา
ไม่ต้องเป็นหนี้บุญคุณใครค่ะ
เขาไม่ทวงบุญคุณ
เขาไม่ทวงบุญคุณเราได้แน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่งเราสามารถกล้าเถียงเขาได้ลองดูสิสักวันอ่ะเขาไม่ถูกใจขึ้นมาเนาะหรือว่าเขามีคนที่สวยกว่าเขาขึ้นมาเนี่ย
เออ
แล้วเขาจะไปอยู่ตรงไหนล่ะหน้าแบบเนี้ยหาได้ง่ายๆอ่ะ
ไม่ยาก
หาได้ไม่ยากหาได้ไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยาก
ถึงแม้ว่าจะร้อยปีมีคนแต่ว่าหาได้เจอแน่นอนค่ะ
ตีนเขี่ยก็เจอเหรอ
จริง เพราะอย่าลืมนะถ้าสมมติว่าเขารวยมากเนี่ยเขาสามารถเลือกเปลี่ยนตุ๊กตาหน้ารถเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องของแม่เออ
จริง
เราอ่ะเรามีค่าไงเราก็เลยเลือกที่จะหาร
คือนี่รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นของเล่นไฮโซเพิ่งจะปีสองปีป่ะพี่โมพวก
เออ
โอ้ยพี่เป็นมานานแล้วลูก
เราเป็นมา
เขา up level
เซียนพระหรือเปล่าที่มาเอาเขาน่ะ
เอาเสียงพระรวยนะจ๊ะ
ดูในตาเขาสองคนนะความสุขไม่มีเลยเพราะว่าคิดคิดว่าวันนี้จะปฏิบัติผัวยังไงจะทำยังไง
ใช่
เออ
ให้ตัวเองมีราศี
มันไม่มีตัวตนนึกออกปะ
ไม่มีตัวตนดูหน้าสิมืดขนาดนั้น
ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันอันตรายมากๆเพื่อวันหนึ่งอย่างที่เขาบอกว่าเขาทิ้งขึ้นมาเราไม่มีข้าวกินแน่นอนเ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
พราะว่าเรามีแต่เขาเปเป
ใช่
เป๊ะใช่
เปเปเปอย่างเดียว
ใช่ใช้ชีวิตคนเดียวไม่ได้เลยนะเดินคนเดียวไม่ได้เลยนะ
เขา ใช่ค่ะ
ใช
คะ
ทุกคนเราต้องมีอาชีพค่ะไป
่
เออ
ด้วยกันค่ะ
หน้าไม่สวยก็สู้ได้ไหม
สู้ได้
สู้ได้ค่ะ
ไม่ได้เอาอะไรมาสู้กูอีแพรขวัญอีบ้า
ข้อเสียของฝั่งอีหารเท่าค่ะ
หนูรู้สึกว่าฟังนะการหารเท่าเนี่ยมันหารเท่ากันหมด
เออ
เวลามีปัญหาเนี่ยไม่ต้องเอาใครตายอ่ะเอาเวลาเลิกกันเนี่ยอีดอกมันแบ่งกันยังไงแบ่งกันยากอันไหนของฉันอันไหนของเธอเพราะหารเพราะมันหารเท่ากันของที่มันซื้อด้วยกันอย่างรถบ้านอะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นคดีของคดีความที่เขาฟ้องร้องกันวุ่นวายใหญ่โตแต่ถ้ามีแฟนสายเปย์นะเรารู้อยู่แล้วว่าของเนี้ยของเขาหมดเลยเราก็แค่เลิกเราก็แค่ออกมาตัวเปล่าๆ
เออ เออ เออ
ไม่ใช่นะคุณเป้ยพูดไม่ถูกนะคะ
อ่ะ
ของนั้นคือของเราเพราะเขาให้โดยเสน่หา
อ่า
เอออ่าใช่
แต่ต้องเป็นชื่อคุณก่อนนะ
อ๋อมันต้องเป็นชื่อที่ฉันอยู่แล้วค่ะดิฉันไม่ใช่
พอเขาเปย์เออใช่
อีโง่ฉันไม่ใช่อีโง่
thinking about that thinking about that
เออ
เข้าใจป่ะเราคุณซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือว่ารถหรือว่าเป็นทรัพย์สินที่ต้องมีกรรมสิทธิ์ครอบครองเนี่ยดิฉันจะต้องให้เขาเป็นชื่อของฉันก่อนไม่งั้นฉันจะไม่แตะเด็ดขาด
จริง
อ๋อ
อ๋อถ้าทุกอย่างเข้าทางขนาดนี้กูเลือกอันนี้ดีกว่าตั้งแต่แรก
เออ
อ้าวอีสัตว์
อ้าวมันก็ต้องอย่างนี้สิคุณก็ต้อง thinking about that thinking about that การที่เขามาเปย์เราอ่ะไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ทำงานส้นตีนเลยเลยเราก็เราก็ทำทำงานประจำของเราด้วยได
คุ้ณทำงานประจำอะไรปกติแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเขายังมีผู้ชายไป
ก็ขายขนมโตเกียวหน้าบ้าน
แล้วคุณยังทำใส่ไส้อยู่ไหมตอนนี้
ไม่ได้ทำเราเลิกแล้ว
แล้วขนมตาลอ่ะ
ใบตองมันหายาก
ขนมตาลอ่ะ
ใบลูกตาลก็หายากขี้เกียจยีขี้เกียจยี
ไม่ได้แดกกูหรอก
เหนื่อยอ่ะ
และตอนนี้ทำอะไรโตเกียว
ทำขนมโตเกียวค่ะเป็นคนชอบแบบอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณโดนเขาตบมาแล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาให้โยนตังค์ให้สองหมื่น
ดิฉันก็แจ้งความเพื่อดิฉันให้คุณค่าในตัวเองมากๆในการที่โดนทำร้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโดนเปย์หรือไม่เปย์เนี่ยเราไม่ควรที่จะให้ใครมาทำร้ายเราเพราะว่า my body my choice
อะไรคะเนี่ย อะไรคะ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย พูดไปก่อนพูดไปก่อน
อย่าพูดมา
แล้วถ้าเมียหลวงมาบอกว่าผัวเพย์มึงไปเท่าไหร่เอามาให้หมด
อ๋อไม่ได้ละค่ะคุณพี่ผัวคุณพี่ให้ดิฉันมาโดยเสน่หาค่ะ
ไม่ได้ค่ะฟ้องค่ะเพราะว่ากูเป็นเมียถูกกฎหมาย
ก็เรื่องของมึงดิฉันก็ดอกทองเอง
อ๋อคุณก็ดอกทองเอง
เพราะ my body my choice my choice
My choice my choice
อ๋อโอเคนะคะอันนี้คือข้อเสียของฝั่ง
โอเคค่ะโอเค
ของฝั่งคุณนะพูด
คือเขาบอกว่าโดนสายเปย์แต่เขาต้องทำงานแต่พวกเราเนี่ยแบ่งเท่าแต่เราไม่ได้แปลว่าจนนะ
ใช
พวกเรามี่เงินค่ะคนเราชีวิตต้องมี process ค่ะเกิดแก่เจ็บตายเวลาเราไปไหนเราต้องวางแผนอันนี้คือไม่มีแผนของตัวเองนะ
อือฮึ ถูก
บางทีไปถึงปารีสอยากจะไปดูนู่นดูนี่ไปไม่ได้นะพี่ฝน
เพราะว่า
ผัววางแผนหมดแล้วจ้ะ
ใช่
เออ
เรามองอีพวกนี้ขึ้นเครื่องปุ๊บแล้วแบบเดินมากับพร้อมเสี่ยง
รู้เลยว่าอีนี่โดนเปย์ค่ะเพราะว่าไม่มีราศี
ใช่ เป็นพวกจมไม่ลง
ใช่
บางคนอ่ะมันเหมือนแบบโตมาในสลัมอ่ะแต่โตมาเสร็จปุ๊บอ่ะโดนจับล้างน้ำให้ใส่แบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ใช่ กลิ่นมันก็ยังอยู่
เออกลิ่นมันยังอยู่ออร่าราศีอะไรมันยังอยู่
ใช่ มันดูออกว่าตอนเด็กดื้อสบู่อ่ะดื้อสบู่อ่ะ
บาร์บี้ไม่ได้บาร์บี้ไม่ได้หรอกไปได้แค่ตุ๊กตานางรำ
เออ
ใช่
เออพยายามจะแบรนด์เนม high-end อะไรก็แล้วแต่เดินออกมาราศีมันไม่ได้นะ
ใช่
เราไม่ได้
เว้ย
แต่ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาว่าต่อให้ยังไงเขาก็ไม่เลือกคนที่มาโดนตบนะคุณอันนี้คุณ defend ยังไงดี
ปากอย่างเงี้ยน่าจะโดนตบค่ะทรงเนี้ยไม่เป็นนักธุรกิจหรอกที่มาติดเขาอะ
ตบเราได้ยังไง เออ เออ
ส่วนมากเป็นเซียนพระเซียนพระ
นี่ถ้าแท้นะ สิบล้าน โอ้ ไม่แท้
เออ
คือเพราะว่าอะไรคุณดูจากอะไร
โง่เฮงโง่เฮง
แล้วเบอร์นะตอนแก่ๆอาจจะต้องเครียดเพราะผัวไปมีเด็ก เพราะว่าไปมีตอนตัวเองสาวอีกทีนึงไง
แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาโดนเมียน้อยตบเขาโอเคคุณว่าไง
ก็เหมาะ
เขาไม่ได้บอกว่าโอเคนะ คนเป็นเมียน้อยผิดศีลธรรมแค่ไหนคะคนเรา
แบงค์พันมันใหญ่เกินไป
นั่นน่ะมันจะย้อนกลับมาคำว่าอะไรปะเงินมันสำคัญเราต้องมีเงินเป็นของตัวเองค่ะคุณนินิวคุณหนู
เออเอาละ โต้ไฟแลบนะคะคุณพร้อมไหมคะพร้อมนะคะไปค่ะมา
ไม่มันผิดตรงไหนล่ะมึงคิดว่าคนที่เป็นนักธุรกิจเป็นคนชั้น elite การที่เขาจะเลือกไม้ประดับไปนั่งข้างเขาสักคนหนึ่งเนี่ยเขาเลือกมาแล้วว่าคนนี้ทรงคุณค่ากับเขาหรือเปล่าในการเข้า
ถ้าพูดคือเรื่องพูดถึงเลยว่า
สังคม
beauty standard คนสวยเดี๋ยวนี้สวยง่ายเยอะแยะค่ะแล้วตอนนี้สวยหรือยัง
ก็สวยแล้วเขาถึงมาเปย์
ใช่ไง
แต่ก็อยากให้พูดเรื่องความสวยเนี่ยของคนที่สวยหน่อยอะนึกออกปะให้มันออกมาจากปากคนสวยอย่างพวกเราหน่อย
ความสวย ยัง
ยัง
แม่มึงอะอีโมยังสู้กูไม่ได้เลยความสวยอะ
แม่โมคือไอคอนของเด็กหลายๆคน
เด็กหลายๆคนก็มองกูเป็นไอคอนเหมือนกัน
ไอคอนอะไร
ไอคอนสยามมั้งอีสัตว์สัตว์สัตว์
แล้วไหนละของที่มันการันตีความสวยของเธออะที่คนหมู่มากเขาเห็นด้วยตา
อยากให้ผ่าหัวใจออกมาไหมคะ
ผ่าหน้าก่อนเลยค่ะ
ไอ้สวยไม่สวยไม่รู้มันอาจจะไม่สวยแต่กูมีคนเปย์
เราไม่พูดถึงความสวยเพราะว่า taste ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันผู้ชายบางคนก็ชอบทานอาหารป่าบางคนชอบคนอ้วนบางคนชอบคนเตี้ยบางคนชอบผมบาง
บางคนชอบคนหน้าเหี้ย
อะไรหลายอย่างอ่ะมันก็มี
ใช่ใช่บางคนมาชอบคนหน้าเหี้ย
อ่ะถูกไหมล่ะ
แต่ความสวยต้องมีงานมีเงินค่ะ
กูก็พูดอยู่ว่ามัน
อาชีพอะไรอะอาชีพเป็นอะไรอะ
ของดิฉันลงทุนไงลงทุนในหุ้น tech NVIDIA อุ้ยหลายอย่าง NASDAQ อยู่อะไรเยอะหนอเยอะหนอ
ยืนด้วยลำแข้งตัวเองดีที่สุด
ลำแข้งก็ยืนมึงยืนมายืนกับใครขาเทียมมึงอีสัตว์ มันก็ต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองสิ
เฮ้ยโหนกระแสนะคะนะคะ
นั่นคืออะไรอ่ะ
พูดไปก่อน แล้วถ้ามึงอยู่คนละวันนะกับผัวล่ะ
ไม่ค่ะเข้ากันเพราะเท่าเทียมค่ะ
ไม่ได้มึงก็ไม่ได้เพราะมึงหาร
แต่แรกค่ะมือแรก Four Seasons
เออ
แต่ผัวกูพาไปเปเจ๊ติ๋มบางลำพู
ทำไมอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะถ้างั้นเขาจะไม่มีกวีบทนี้ขึ้นมาเลยแพรขวัญมึงจำไว้นะ
ว่า
เขามาหาพยูนเพราะความสวย
คุยเขามาหาพยูนนะเพราะความสวย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จบ
ไปค่ะเถียงกันไม่ได้ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาเป็นคนตัดสินค่ะไปค่ะ
สวัสดีครับผมโบ๊ทไลวินครับผมก็เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักวิ่งด้วยครับผมทำไมถึงมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน topic สายเปย์หรือหารเท่าก็คือผมทำคอนเทนต์กับแฟนอยู่แล้วครับผมก็เลยคิดว่าทีมงานน่าจะเห็นว่ามันเป็น topic ที่ดีอะไรเงี้ยครับผมข้อดีของการมีแฟนสายเปย์ครับก็คือบางทีเราอาจจะมีเงินเก็บเยอะขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะเป็นว่าคบกับคนรักเนี้ยแบบจริงจังแล้วอ่ะเราก็อาจจะใช้เงินของเราเนี่ยแต่ว่าแฟนมีแฟนที่เก็บให้เราตลอด ก็เป็นข้อดีเหมือนว่าให้แฟนเก็บตังค์ให้ครับส่วนข้อเสียเนี่ยนะครับก็คือเราจะเสียนิสัยในการที่ไม่ใช้เงินตัวเองเลยแล้วก็จะรู้สึกว่าต้องได้รับการตามใจตลอดเวลาแล้วมันก็จะทำให้เสียนิสัยไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องเงินด้วยข้อดีของการมีแฟนหารเท่าก็คือจอยหมดทุกอย่างครับไม่ต้องพะวงหรือว่ารู้สึกไม่ดีเวลาว่าไม่ออกตังเลยออกตังเลยทำให้แบบเหมือนว่าเป็น toxic ชีวิตคิดมากอะไรเงี้ยครับเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นว่าเฮ้ยทีอันเนี้ยเรายังออกเยอะกว่าเลยนะอันเนี้ยเรายังออกเยอะกว่าเลยนะทำไมอันนี้ให้เราไม่ได้อันนี้ให้เราไม่ได้อะไรเงี้ยครับข้อเสียของการหารเท่าก็คือบางทีอ่ะมันจะจุกจิกกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเกินไปครับผมแล้วก็เสียเวลากับการที่แบบต้องหารเท่าเป๊ะๆก็คือต้องมานั่งเสียเวลาคิดตังต้องมานั่งนู่นอันนี้เรากินอันนี้ไม่กินอะไรอย่างเงี้ยครับเป๊ะมากมันก็ไม่ไหว ตรงกลางระหว่างสายเปย์กับหารเท่าก็คือเหมือนว่าบางทีอ่ะเราอ่ะเลี้ยงใช่ไหมครับแล้วบางทีบางมื้อเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเลี้ยงเยอะเกินไปแล้วอะไรเงี้ยมื้อเนี้ยขอเราออกบ้างนะซึ่งอันเนี้ยผมว่าก็โอเคนะมันก็คือจะไม่ใช่ทั้งสายเปย์ซะทีเดียวแล้วก็หารเท่าซะทีเดียวอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยโอเคสุดเลยสรุปนะครับถ้าสมมติว่ามีแฟนสายเปย์หรือหารเท่าเนี่ยก็คืออยู่ที่การพูดคุยกันระหว่างคนสองคนครับว่าเปย์ได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะหารเท่าหารไม่เท่าหารอะไรยังไงผมว่าอยู่ที่คุยกันทั้งสองคนเลยครับ
อ่าขอบคุณคุณโบ๊ทมากนะค
เออ
ขอบ
ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณพี่โบทครับ
ก็เขาเรียกว่าอะไรนะสลับกันได้
สลับกันได
ตอบได้มันจริงๆมัน
เออ้สลับได้
มันได้หมดแหละมันอยู่
มันความรักมันมันอยู่ที่
แล้วแต่
ที่ความ
คนสอง
คู่แล้วแต่
ชอบ
คนเออแล้วแต่คู่แล้วแต่คู่ไม่
คู่ แล้วแต่คู่แล้วแต่
เออ
ต้องไปยุ่งกับเขา
คู่เออแล้วแต่คู่เพราะว่า
อืม
เราก็เปย์เขาได้ในเนื่องวันเกิดวันอะไรไปมัน
บาง
เออ
ทำได้หมดแหละ
กูเปย์หมดเลยชีวิตจริงกูเปย์เวอร์
แล้วแต่คู่ บางบางบางคนเขาชอบแบบจ่ายให้ก็ก็แล้ว
เนี่ย
อยู่ที่ว่า
แต่
ใช่
สบายใจใครสบายใจมัน
แม่ตือเคยสอนกูไว้แล้ว
ว่า
ว่า
ถ้าเราไม่ให้เงินผู้ชายแล้วเราจะทำงานไปทำไม
เออใช่เวลา
เห็นด้วยกับข้อความนี้ไหม
ไม่ค่ะหนูหารเท่าเหมือนเดิม
ก็พี่ถึงบอกแพรขวัญว่าว่าแพรขวัญไม่ใช่คนสวยพี่น่ะโดนเปย์มาตลอดทั้งชีวิต
แค่ขวัญ สวยแต่มึงเซ็กซี่แต่มึงผิวดีแต่มึงออร่าแต่มึง
เออแต่มึง เป็นผู้หญิงแต่มึงมั้งสวยแต่มึงอีดอกเซ็กซี่แต่มึง
อันนี้ว่าสนุกสนานมากขอบคุณแพรขวัญมากตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
stream เกมนี่เออเขาไปดูได้ช่องไหน
อ่า stream เกมแล้วก็มีเมืองเมืองแกรนด์ซิตี้ค่ะ
อ่าเหมือนกันซิตี้
ใน FiveM ไปเล่นกันได้นะจ๊ะ
อ่าก็เป็นของหนูเองป่ะของกับพี่
ใช่ของหนูกับพี่
ช่องอะไรช่องอะไรบอกดูช่องใน
โม
YouTube แพรอ๋อแพรขวัญค่ะ
เกมอ่ะ
อ่
ใช่
อ่าไปตามกันได้
า
ไปตามกันได้ใช่โดนง donate นะคะ
แล้วไป support ได้ให้ของของขวัญ
เออกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะคอมเมนต์กันเข้ามานะคะเทปหน้าอยากให้ใครมานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ